TheGuidelanna นะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาจอดพักนะครับอีก10 นาทีเที่ยงครับรถจอดให้พักทานข้าวนะครับเราคง ลงไปหาข้าวทานกันครับผม
ในหมดเอง
ครับเราก็ลงมาจากรถนะครับผมก็เป็นร้านอาหารนี้ครับ บรรยากาศของ พักทานข้าวนะครับ ร้านใหญ่ทีเดียวครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของที่พักทานอาหารนะครับผม ที่เราเห็นนี่ก็เป็นจิ้งหรีดนะครับแล้วก็กุ้งทอดนะกุ้งชุบแป้งทอดจิ้งหรีดถั่วต้มแหนมนะครับผม แล้วก็นี่ครับเป็นบริเวณร้านอาหารนะครับก็จะมี ตู้แช่อย่างนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นพวก คืออะไรเอ่ยบ๊วยอ๋อนั่นคือบ๊วยครับ ก็มี เลมีขนมกรุบกรุบกรอบๆนะครับเป็นร้านอาหารตรงนี้เป็นขนมจีนครับ ไข่เจียว แล้วก็เป็นร้านข้าวแกงครับอันนี้ที่เราเห็นนี่ก็เป็นต้มมะระ นะครับผม แล้วก็ อันนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรแล้วก็มีผัดขิงครับข้าวผัด ที่เห็นแน่ๆก็คือเป็น หมูทอดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านข้าวแกงนะครับณจุด พักรถนะครับ